เป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้าง สนุกไหม เป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้าง สนุกไหม
อึดอัด
อะไรนะ
อึดอัด
เขาให้นอน เขาให้นอน ลองนอนดูก่อน หลับตา เขาให้นอนนะ ดมออกซิเจนไปก่อน คุณหมอเขาเรียกพยาบาลสองคนนั้นไปแล้ว เขาบอกให้ม้านอนสักครึ่งชั่วโมงก่อน ระดับมันปรับระดับไปที่นั่นน่ะสิบกว่าแล้ว เดี๋ยวก็ลงไอ้นี่แล้ว หลับตานอนนิ่งๆ หลับตานอนนิ่งๆ ฟังวอไว้ มีอะไรเรียกมา ทำใจรุ่มๆ ครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวพาไปกินข้าว เอาไหม
มาม่าพูดงี้ได้ยินไหม
ได้ยิน ได้ยิน ตั้งใจหน่อย เดี๋ยวออกมาให้ห้าพัน
พูดได้หรือพูดจริง
พูดจริง พูดจริง